ผู้บ่าวหล่อโพด
ตามคะน้าบ่
แม่น เขาอย่างไว้นะคะเบิดแห้ง โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน โดยการมาพบพ่อตอนนี้กันว่าตีสิบอ่าค้นข่าวขึ้นใส่รถไถเนาะ เพราะว่าตอนแรกนี่ก็ยังบ่ได้เกี่ยวเพราะว่าสิค้นเขาซอยกันเนาะ ค้นขึ้นเทิงพุ่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็เบิด <laughs> บ่มีบ่มีตอกมัดเข่าแล้วเนาะมีแต่สิอุ้มขึ้นเลย ตอกมัดเข่ากันน้อยเดียวนึงเพราะว่า ไปซื้อเอาเบาะหรือว่าเห็ดมามาแต่เฮือน มันบ่หลายค่ะนะ ผักขะแยงเนาะเป็นวินกับโดมผักขะแยง <laughs> โอ้ มีแต่คนใส่แบบนั้นเลยเนาะ อันนะเอาใส่อันนั้นขึ้น เพราะว่ามันบ่มีในอันนั้นแล้ว <laughs> บัดนี้ก็สิไปอันนั้นข่าวกันแป๊บหนึ่งเนาะ เมาอยู่บ่มา เมาอยู่มาเมาอยู่มา ใส่อันนี้เอาเนาะมันบ่มีแนวอันนั้น หอบหอบเอา <laughs> อาจจะได้อยู่ อึบ โหน ขนขน เจอแห้งอันใหม่บักใหญ่หนึ่ง บ่มีแนวอันนั้นแล้วบัดนี้ บ่มีแนวมัดแล้วหอบเอาเด้อ <laughs> โอ้ไอดวงเนาะสบายดี
สบายด
อ้าวีอีหยังวะ มันคือดังตืดเลยกินนี่ หาข่าวเนาะทางนี้คือมันนั่งคันนา
เที่ยว
บ่เห็นซ้ำเห็นบ่
เห็น
สบายดีไอ้ทง
สบายดี
สบายดีกินข้าวนะ
สบายดีนางเก็ตเข่า
มันบ่เหี่ยวอ่ะ
มาเฮีย
เออก้นข่าวมาซอย
เป็นหยังนาง
มามาท้อง
กันเนาะ
เก็ตเข่า
มาขึ้น
หนังในคันนาอีก
นางกัดคิวกันเป็นนึง
อืม เดี๋ยวสิค้นข่าวขึ้นกันเนาะบัดนี้กะ ขนขึ้นไปเทิงพุ่นละเนาะรถไทยอยู่พุ
เดี๋ยวเราเป็นเต็มเลย
ไปดวงเอาเกี่ยวมาใส่ในบ่า <laughs> ยันเกี่ยวตกบ้านนั่น เอ๊ะ ที่ได้อยู่บ้านเลย ไปไงมาไว้นี่ นี่ไง แป๊บนึง บดคลิปอยู่นะ อันเอาเอาเกี่ยวไปเหมือนในข้างหน้าได้ดวงมาใส่บ่าอย่ามันตก ขวนเข่าเนาะตอนแรกว่าซีอันมัดเข่าพี่น้องเนาะ อันแนวมัดเบิดแล้วก็บ่ได้มัดซ้ำบัดนี้ ได้อันนี้เอา รถไฟก็เต็มเลยเพิ่นว่า อีกคนเมื่อเที่ยงพุ่นแหล้วเนาะ ที่ต้มเนาะในหม้ออันนี้ก็ต้มหลาย โป้งมินหลุมก่อน ฮ่าโอ้ โป้งแบบนี้ก่อนเนาะ โดยเนาะ ก็เอาขึ้นแบบนี้แหละเนาะเต็มรถไถเลย <laughs> ป้าเพิ่นว่าจะสิต่อนะอยู่ได้นี่ยังสิต่ออันใหม่ขึ้นอยู่ ทำนี่มันยังบ่นั่นเนาะเพราะว่าเฮาเมื่อกับใกล้ค่ะนะ มันได้มาหลายเถียว ถ้าหามกับช่องสีได้หลายกว่าเนาะอันนี้เฮาแบกกัน หอบเอา อึบ มาหอดตอนนี้กะ ไอ้ซุกเป็นคน
เอาขึ้นนั่นเลย
หาเขา
มีอารมณ์ยิ้มอยู่บ่แบกเข่ามันหนัก เมื่อนะก็เมื่อนะ
แบกเขาเนาะตอนนี้หาบเขาเป็นแบก
พอตื่มก็ตื่ม
อ้าว
จอดต้นตือเบื้องนี้
เป็นพวงหนึ่ง แต่ว่ามันไข่แต่มันแห้งแน่เนาะถ้ามันอันนั้นนี่ก็เพราะต้องสีนักเป็นนักเลย ไปแล้วไปแล้ว วันนี้กัน
อุ้มข้าวได้แม่ถ่ายนี่
ได้อุ้มแล้ววันนี้เนาะ
นี่นะหมูอุ่มไรอุ่ม
ห้องไฟนี่นะไอ้ไง อุ้มเอาเลยบัดนี้บ่บ่ เอาอยู่แจ้พี่เนาะ
ไข่โทรมาเนาะ
เขาก็ หล่นลงหลุมหมด เออตัวนี้ตัวนี้มันหมัดแล้วให้ไอ้เจอเนาะ เอาตัวบริหมัด นี่ตัวนี้แหละ สิหอบเอา บรรยากาศกับสีแดดๆมาหน่อยหนึ่ง ตรงนั้นก็เอ่ยดวง หอบเข้าหอบเข้า โดยโนบานิกะสีหิว <laughs> สีอนาถือเข่าไปหารถไถเนาะ อันนี้โตมัด อันนี้โตบริมัดหอบไปบัดนี้ ไปเลย ไปเลย อย่าตกน้ำ น้อยขาขามือกล้องเลย ไม่เปิดเพลงม่วนเถอะเด้ มันมาพูดมาให้หูที่เป็นตะกูแขก
พระเจ้าพระเจ้าหนูก็เจ้ากัน เต็มรถไถเลย
ไปเนาะบัดนี้กะ ไปอันนั้นแล้วไปอันสิไปเอาอันนั้นอีกเนาะพี่น้องบัดนี้กะ เศร้าคนแล้วเพราะมันเต็มรถไถเลย อ่ะ มันเต็มรถไถแล้วเขาก็สิไปอัน เอาเกี่ยวบ่สิไปเกี่ยวให้ให้ตัวลุ่ม น้ำก็หลายหลายเนาะ แบบ ไปเอาไปเอาอันนั้นก่อน เอาเกิดจะอยู่คุณบอก อย่างน้ำเนาะ มีแต่น้ำ ต้มเต็มเลย อ้าว เห็นบ่เกี่ยว เพิ่นยังตัดคลิปอยู่เนาะ ใส่อันนั้นอาจจะบ่ได้ยินดอก <laughs> เกี่ยวอยู่ใส่บันเห็นบ่ ตัวใหญ่ได้ใส่นะเจ้านะ ตอนนี้อาจจะสวนเมือแล้วเนาะเพราะว่า คนเขาเต็มรถไถแล้วนะ เขานะบ่ได้เกี่ยวติคือว่าจังไดเนาะมันสุกบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ย แบบย่างลายหั้นนะ <laughs> ลอยขาก็แบบว่าเรื่องเมื่อยมันก็บ่ได้เมื่อยหรอกเนาะมันธรรมชาติมันซ้ำนี่หั้นนะธรรมดา แต่ว่าลอยแข้งลอยขาเนาะเฮาย่างอยู่หั้นนะ ไปดวงกับเอ้ยใหญ่เพิ่นย่างขึ้นก่อนนะ ขี่รถไถแล้วเมื่อเนาะนางเทิงขาวเลย จะขี่รถไถจะขี่รถจักร ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงแล้วบ่หรือสองโมง ย่างกินนี่ก็เตะ เตะคันหน้า ย่างบ่ได้เบิ่งเนาะ เตะหอยคันหน้า ตกคันหน้าเบิดมื้อเนาะย่างเนี่ยนะเขานะเพราะว่ามัน เฮาบ่เห็นหั้นนะหญ้ามันอันนั้น เต็มแล้วเอาเกือบ นั่งเทิงเขาก็ได้บ่ <laughs> ตีนรถก็จะไปแวบหน่อยหนึ่งเนาะ มันอันนั้น ขึ้นมานั่งอยู่เทียงแล้วพักผ่อนเนาะจะไหนกะเมื่อแล้ว แบบ มันร้อนเนาะตอนนี้กะ แต่ว่าบรรยากาศคล้ายๆแต่มันแบบลมๆหน่อยหนึ่ง <laughs> เย็นสบาย <laughs> เอาใส่สากมาสากแบตนำเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปมันเปลืองแบตหั้นนะ ไปหาคอสากแถวอัน
ว่าอุ้ย งงเงีย
เฮือนเพิ่นนี่แหละ อึบ ตอนนี้กำลังสีเมือเนาะเพราะว่าข้าวเนี่ยก็เต็มเลยตอนนี้ไอ้ซุปเพิ่นกำลังอัน เอาพายางปกเนาะเพราะว่าอย่ามันเหี่ยหั้นนะ มันเต็มหลายแต่แรกป้าเพิ่นว่าว่าสิให้เอาไม้มาต่อมาหยังแต่ว่ามันต่อบ่ได้
มึงขี่รถไถเด้อ มึงขี่รถไถเด้อ มึงขี่รถไถก็ไปขี่รถ
เพราะว่าห้าวรถไถเพิ่นก็ฮักๆอีหยังแนมเนาะอย่ามานั่น
ขี่รถยาว
ก็เลยว่ามันเต็มแล้วก็แก้เมื่อ นั่งอยู่เทิงรถไถเลย <laughs> ไหลตกรถไถ <laughs> ระวังตกรถไถได้เนาะโอ้เบิ่งเขาเต็มเลย อันอายเพิ่นกำลังอันนั้นอยู่ตอนนี้กะ กำลังอันต้อมพายางขึ้นเนาะ บัดเหยียบลงแล้วก็คือบ่หลายปานใด เดี๋ยวตอนนี้ก็น้องราตรีก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าสิเมื่อแล้ว กะเผื่อเมื่อหอนเนาะมันก็อาจจะค่ำๆเลยขี่รถไถมันก็ซ่าหนทางก็ยากหน่อยหนึง เดี๋ยวน้องราตรีสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ โดยจากคลิปนี้ก็น้องราตรีต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี